สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีไส้อั่วเมืองแพร่นะครับผมแล้วก็น้ำพริกหนุ่มกินกับแคบหมูนะครับ
ไปเอามาจากแพร่
ใช่ไปเมืองแพร่มาไปเล่นน้ำสงกรานต์มาแล้วก็
อืม
เลยได้ไส้อั่วมาแล้วก็น้ำพริกหนุ่มมานะครับผมมาลุยวันนี้ข้าวเหนียวไม่มีนะครับผม
ของดีของดี ใช่
อ่ามีแคบหมูนนท์บอกว่าไส้อั่วมีเยอะแล้ว
ใช่
ไม่ง้อข้าว
แน่นอน <laughs> อยากลองชิมดูเหมือนกัน
<laughs> เอาลองชิม
อืมหอมมาก อันนี้เป็นพริกแกงเหรอพี่เกมหรือว่า
น่าจะพริกแกง
แต่มันหอมแบบพริกแกงมากเลย
อืม ชิมชิมชิมความอร่อยไม่ต้องพูดถึงขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อืม
เอา
ครบเครื่องเลย
แคบหมูนี่
อืมมันแซ่บอ่ะ
ใช่ปะ
อืมแซ่บเลย อืมแซ่บเลย
จิ้มกับพริกหนุ่มมัน มาครับมาครับ อ่าคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่จังหวัดแพร่นะครับผมเม้นมาหน่อยนะครับผมวันนี้เป็น กับข้าวเมืองแพร่เนอะนี่ครับผม
ของอร่อยเยอะนะ
อืม
ภาคเหนือบ้านเรา
อือหือ
มันแซ่บดีนะ
เนื้อล้วนๆ
อ่า
ถือพริกขิงๆรสชาติจัดจ้าน
อืม อืม
ไม่มีข้าวปนเลยนะ เนาะ
หมูหมูแน่นๆเลย
มีนิดเดียวนอกนั้นหมู
อืม อืม
ไส้อั่วนี่ก็มีหลายจังหวัดแหละแต่วันนี้เรามาจากแพร่ไง เราก็เลยเป็นของแพร่ อืม
อืม
อืม อร่อย
ขายบ้านเรานะสุดยอดเลยเนี่ย
น้ำพริกหนุ่มก็เด็ดมากเลย อันนี้เขาตำใหม่เลยนะผู้ชมยังไม่ลงขวดเลย แบ่งมาเลย
อืม ก็ไปกินกับข้าวก็อร่อยนะ
อ้าวปกติเขากินกับข้าวดิอันนี้เรากินเปลือง
เหรอ เขาเขาไม่ได้กินเล่นแบบนี้เหรอ
บอ
อืมกินกับผักอร่อยมาก
นุ่ม
อืม
หอม
เขาใส่เครื่องเทศมาแบบว่า แน่นๆเลยอะ
อืม ใหญ่มากเลยเนาะ
อบออกมานี่กลิ่นแบบกลิ่นหอมออกมาเลย
ยิ่งกินร้อนๆนะคุณผู้ชมเด็ดมาก
ได้นะเข้ากับน้ำพริกหนุ่มเลย ถ้าเราเอาอึ่งมาทำแบบนี้ มันจะได้ไหม
ได้หมดนะเขาก็ทำอึ่งอึ่งยัดไส้ก็มีเดี๋ยวนี้
เหรอ เนาะ
ไม่ได้กินนานแล้วของอร่อยแบบเนี้ย เจอแต่ข้าวๆแล้วก็รสชาติไม่เหมือนอย่างนี้คุณผู้ชม
บ้านเราไม่มีนะอย่างเงี้ย
ไม่เป็นรสชาติในบ้าน
แค่สีมันก็ชวนกินแล้วอะ สีน่ากินมากเลย
อื้อหือ
แซ่บ ก็ใส่อะไรทำไมเป็นสีอย่างเงี้ย ขมิ้นเหรอ
เดี๋ยวพี่ไป ทำเดี๋ยวค่อยจะมาบอก ไม่เคยทำ คุณผู้ชมที่มาเที่ยวเมืองเหนือถ้าเข้าจังหวัดแพร่ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายไป ขึ้นลำปางอะเนาะ แล้วก็เลี้ยวเขาเรียกว่าอะไรตรงประตูประตูเมืองเมืองแพร่
มันจะ มันจะมีแยกอยู่
นั่นแหละจะมีของ ของอันเนี้ย เขาเรียกว่าแคบหมูอะไรอย่างเงี้ยของ ของฝากอะ
อ่า
ตรงนั้นอะแถวนั้นอะ
ของฝั่งเมืองแพร่
อืม แคบหมูน้ำพริกอ่องเอ้ยพริกอ่องพริกหนุ่มอะไรเงี้ยเต็มเลยแถวนั้นอะ แวะ แวะช้อปช้อปปิ้งได้
ของกินเยอะ น้ำพริกหนุ่มนี่ก็แพร่เนาะ
มาจากแพร่ แต่ก็มีหลายจังหวัดอยู่ นี่
อืม แซ่บ ผักหมดก่อนแล้ว
หืม
<laughs> ผักหมดก่อนแล้ว เหลือแตงกวากับสลัด
วันนั้นพี่ไป พี่ไปแวะกินลาบแพร่
อืม
เขาใส่มะแขวน
มะแขวนนะนะ
เออมะแขวน โคตรอร่อยโคตรหอมเออ
เหรอ เออแปลกดีนะผมไม่เคยกินนะลาบแต่มะแขวน
อือหือ ลาบเนื้อใส่มะแขวนนะคุณผู้ชมสุดยอด ผมอดไม่ไหว ผมเลยทิมเลยวันนั้นเนี่ย
เคยแบบใส่เนื้อแดดเดียวใส่ไก่แดงอะไรเงี้ย
อืม
ใส่ลาบไม่เคย
เขาใส่น้ำพริกลาบอะ
อืม
มะแขวนอะ
อืมน่าจะหอมน่าดู
โอ้โหอย่างอร่อย เดี๋ยววันหลังจะพาไปกินไอ้ตรงเนี้ย ทางขึ้นไอ้ตรงไหน แพร่
ผมเคยเห็นอยู่
ไอ้ตรงนั้นน่ะ เขาเรียกจุดชมวิวไอ้ตรงนั้นน่ะเออนั่นแหละ
ก็นั่นแหละ มันเป็นอันนี้อยู่เคยเห็นอยู่
เออนั่นแหละลาบใส่มะแขวนน่ะ
อ่า
โอ้โหโคตรอร่อย
ลาบเตยมะแขวน แต่แต่ก็น่าจะอร่อยจริงแหละมะแขวนมันหอม
อือหือ
มันพายหอมมะแขวน
มีแฟนบอกแฟนได้เลยอะว่าลาบใส่มะแขวนอร่อย
อืม อืม
เอาอย่างนี้เลย
บาโต
อือหือ จับดีๆจับจับดีๆ
ชิ้นนี้นี่คือแบบว่า หนักมากเลยนะ มันแบบว่าแน่นมากเลยข้างในอ่ะ นี่กัดกัดเป็นไส้กรอกเลย อือหือ อืม
นี่คุณผู้ชม ให้ดูเนื้อข้างใน นี่ แทบไม่มีข้าวมีแต่หมูแล้วก็มีเครื่องล้วนๆอื้อหือ บานเข้าเลยบ่
ไม่เห็น
นึกบ่ได้ใส่ข้าวเลย
ไม่ได้ใส่
อือหือ
มันไม่มีรสเปรี้ยวหรือว่ารสข้าวเลยอะ
มีแต่ความอร่อย
ฮะ
อือหือ แล้วร้อนนุ่มๆชุ่มฉ่ำ
เป็นรสแบบว่ารสหมูกับเครื่องพริกแกงอ่ะ
อืม
อืม อืม อืม สองมือเลยเหรอ <laughs>
พริกพริกพริก พริกขี้หนูมี
ผมว่านี่พอดีแล้วนะ
นี่ อือหือ
อืมเอาเข้าคนมากเพชร
อือหือ แม่ว่ามันขาดอะไรคุณผู้ชมขาดพริกขี้หนูมันไม่หอม
<laughs> อ่ะ
อืม
ผมว่าแบบเนี้ยพอดีแล้ว
อืม อ่ะ อ่ะ นั่งดูสองสาม ลูก แล้วมันก็เหมือนเด็กอ่ะ ให้เราดูคนอื่นนั่งดูคนอื่นกินอ่ะแล้วเราไม่ได้กิน
อืม สงสารนะ
อืม ถึงแม้จะไม่ใช่หมาเรา
<laughs> แต่มันทำตัวมันหมาเรามากเลยนะ <laughs> นอนหน้าบ้านทุกวันอ่ะ อืม ป้าจิโช
อิ่ม
แน่นมาก ตามมาไป อือ
อืม
อืม
หักก็อีก
อืม
หักก็อีกให้ไม่อิ่ม
พอแล้ว
คุณผู้ชม สั่งมาหนึ่งโล
อืม
แต่ตอนเย็นกินข้าวเหนียวอีกถ้าไม่หมดอ่ะ แวะกินลาบเนื้อด้วยไงคุณผู้ชมวันนั้นอ่ะแล้วก็สั่งไส้อั่วมาลองชิมว่ามันจะอร่อยไหมสั่งมากินแล้วโอ้อร่อยมากเลยแล้วก็ลาบเนื้อใส่มะแขวนนี่แบบเดี๋ยวผมต้องพานนท์ไปกินตรงไอ้ จุดชมวิวนั่นน่ะ โคตรอร่อย
ใส่มะแขวน
ไส้มะแขวน
นึกรสชาติ นึกไม่ออกแต่นึกกลิ่นมันออก
ไม่ต้องนึกอ่ะ
นึกกลิ่นมะแขวนอ่ะหอมนะ
อร่อยแน่
<laughs>
วันนี้ผมกับนนท์ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อร่อยมาก